สวัสดีครับพี่น้องชาว efootball mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนแท็กติก long ball counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมาแนะนำแผนแท็กติก quick counter ที่ยืนสวยประจำสัปดาห์นี้มาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับหลายๆคนก็ขอเข้ามานะครับเพราะว่าจะมีโค้ชใหม่เข้ามาคือโค้ชเดชองนะครับหลังบอกว่าเลยว่าแน่นแน่นอนครับสำหรับแท็กติก long ball counter ครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับไปดูแผนแรกครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดไปที่ตาสโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับมาเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดที่เลือกที่ เนชั่นครับแล้วก็ให้พวกเราเลือกที่ทีมนี้นะครับทีมชาติออสเตรียครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่งครับความพิเศษของแผนนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ทั้งคู่เลยนะครับแท็กติก long ball counter แล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดทีมชาติออสเตรียครับ ไปดู formation นี้ครับอันนี้จะเป็นแท็กติก long ball counter จ๋าๆเลยนะครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เก้าไปที่ตาสโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ ห้าตัวแรกครับให้เลือกที่ทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ เนชั่นครับแล้วก็เก้าครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติไนจีเรียครับรหัสแผนห้า หนึ่ง เก้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สองครับความพิเศษของแผนนี้ก็คือจะมีหน้าต่ำหนึ่งตัวแล้วก็กลางรับหนึ่งตัวเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวครับกลางเรียงกันเลยนะครับรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับแท็กติก long ball counter รหัสแผนห้า หนึ่ง เก้าทีมชาติไนจีเรียครับไปดู formation นี้ครับหลายๆคนชอบใช้และผมก็แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันมีมานานแล้วแล้วก็เล่นเข้ามือมากๆเลยนะครับแท็กติก long ball counter จะจำเหมือนกันครับรหัสแผนสอง เจ็ด เก้าไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปนะครับเลือกที่ เนชั่นครับแล้วก็เก้าให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับรหัสแผนส อง เจ็ด เก้า กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับแท็กติก long ball counter ครับความพิเศษของแผนนี้ก็คือจะมีปีกสองข้าง แล้วก็หน้าต่ำหนึ่งตัว ผมแนะนำตัวหนึ่งนะครับก็คือแนะนำเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวนี้ให้เป็นกลางรับหนึ่งตัวครับแล้วก็ตั้ง deep lying นะครับบอกเลยว่าสุดจัดครับ ทีมชาติเจเจน่าครับรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ไปดู formation นี้ครับ ใครหลังอชอบหลังสามแล้วก็ชอบแบบแผนที่เป็นเหมือนเครื่องบินนะครับแนะนำทีมนี้ครับแท็กติก long ball counter ครับรหัสแผน สี่ เจ็ด หก ไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ อ่าสี่ตัวแรกครับมาเลือกที่เอเชียโอเชียครับแล้วก็เจ็ดนะครับให้พวกเราเลือกที่นี่นะครับแล้วก็หกครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาตินี้นะครับทีมชาติ Japan ครับรหัสแผน สี่ เจ็ด หก กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่งครับถ้าใครชอบหลังสามแล้วก็ long ball counter บอกเลยว่าสุดจัดครับแผนนี้เพราะว่ามันจะเป็นกลางรับ สองตัวเลยนะครับหลังสามไม่หลุดแน่นอนครับบุกมันด้วยนะครับแผนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับหรือ Japan ครับรหัสแผน สี่ เจ็ด หก แท็กติก long ball counter ครับไปดู formation ตรงนี้นะครับหลังสามกันครับหน้าคู่มิดฟิลด์ตัวรุก สองตัวครับรหัสแผน สี่ สอง สิบแปดกับที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สี่ตัวแรกครับให้เลือกที่เอเชียโอเชียต่อไปสองให้เลือกที่ J League Division หนึ่งครับแล้วก็สิบแปดให้พวกเราเลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับฮิโรชิมาครับรหัสแผน สี่ สอง สิบแปดกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับ ตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์สามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งคู่เลยนะครับจัดไปครับแท็กติก long ball counter รหัสแผน สี่ สอง สิบแปด ไปดู formation สี่ สาม สามกันบ้างครับที่เป็น long ball counter ครับรหัสแผน สอง เจ็ด หนึ่งไปที่ตาสโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับให้เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตัวไปเจ็ดให้เลือกที่เนชั่นครับแล้วก็หนึ่งให้เลือกที่ทีมชาติเวเนซุเอลาครับรหัสแผน สอง เจ็ด หนึ่งกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปนี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สาม สามความพิเศษของแผนนี้ก็คือปีกกับกลางจะยืนไม่ห่างกันแล้วก็ใครชอบแต่งแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็เลื่อนขึ้นมานิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆมันจะสวยเห็นไหมครับจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก แล้วก็ยืนไม่ห่างกันทำให้เราต่อบอลง่ายๆนะครับแท็กติก long ball counter ครับรหัสแผน สอง เจ็ด หนึ่ง ทีมชาติเวเนซุเอลาครับ ไปดู formation นี้ครับ formation นี้คนก็ตามหากันเยอะครับถ้าใครเล่นแท็กติก long ball counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน หนึ่ง หนึ่ง สามไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับหนึ่งตัวที่สองให้เลือกที่ลีกสกอตแลนด์ครับแล้วก็สามให้พวกเราเลือกที่ สโมสรดันดี เอฟ ซี รหัสแผนหนึ่ง หนึ่ง สามกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับใครเล่นแท็กติก Long Ball Counter แนะนำทีมนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอนครับรหัสแผนหนึ่ง หนึ่ง สามสโมสรดันดี เอฟ ซี ครับไปดู formation นี้ครับ formation ที่หน้าคู่แล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวหลังสี่ครับแท็กติก Long Ball Counter รหัสแผนหนึ่ง เก้า สามไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับมาเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปเก้าให้เลือกที่อาลีกตรงนี้นะครับสวิตครับกดเข้าไปครับแล้วก็ให้เลือกที่สโมสรที่สามครับรหัสแผนหนึ่ง เก้า สามกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สองครับถ้าใครเล่นแท็กติก Long Ball Counter แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผนหนึ่ง เก้า สาม ไปดู formation ตรงนี้นะครับหน้าคู่ปีกทางออกสองข้างครับแท็กติก Long Ball Counter รหัสแผนสี่ หก สิบสองไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียต่อไปหกเลือกที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็สิบสองเลื่อนลงมาครับเลือกที่สโมสรจุนบุฮุนไดมอเตอร์ครับรหัสแผนสี่ หก สิบสองกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง แท็กติก Long Ball Counter รหัสแผนสี่ หก สิบสอง ไปดู formation ตรงนี้นะครับผมอยากให้พวกเราได้ลองเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมนะครับผมลองเล่นมาแล้วประมาณยี่สิบแมตช์โคตรเอาเลยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการ ตั้งเกมบุกแล้วก็เกมลุกด้วยนะครับแท็กติก Long Ball Counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้าไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่ ตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับกดเข้าไปใหม่ครับ best team ครับแล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับทวีปยุโรปครับ แล้วให้พวกเราเลือกที่ National ครับแล้วก็เก้าครับให้เลือกที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม ความพิเศษของแผนนี้ก็คือการจะยืนสูงนะครับ แนะนำนะครับ ตั้งมิดฟิลด์ตัวรับตรงนี้เป็น deep lying ครับมันจะลง มาช่วยเกมรับจะเหมือนแบบคล้ายๆสาย anchor man เลยครับ เมื่อเราเล่นเกมรับนะครับมันจะเนี่ยมันจะลงมา ตั้งเป็นแบบ แนวรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โคตรจัดนะครับ แนะนำเลยครับแผนนี้สุดจัดแน่นอนครับแท็กติก Long Ball Counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เก้าไปดู formation ต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สามเหมือนกันครับแต่ถ้าใครจะเล่นแท็กติก Long Ball Counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดให้เลือกที่เนี่ยใช่ครับแล้วก็สิบหกให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติฝรั่งเศสครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับอันนี้จะเป็นแท็กติก possession game แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกทีมชาติฝรั่งเศสครับไปดู formation สี่ สาม สาม ที่กลางเรียงกันครับแท็กติก long ball counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกดไปที่ตาสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปสิบเจ็ดเลือกที่เนชั่นนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดครับเลื่อนลงมาครับให้เลือกที่ทีมชาติอิตาลีครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม แนะนำเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวตรงนี้นะครับเป็นกลางรับหนึ่งตัวกลับจัดไปครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนเทคนิค long ball counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ถ้าใครที่เป็นสาย quick counter รู้สึกว่าหลังรั่วๆนะครับแนะนำครับแนะนำลองเล่นเทคนิค long ball counter ดูนะครับเพราะว่าหลังจะแน่นกว่าแต่ เกมรุกนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับแค่จะเป็นบอลยาวแล้วก็สวนกลับเร็วแค่นั้นนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้แผนแบบไหนสไตล์ไหนหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobileด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ครับ